สวัสดีครับ วันนี้รายการเลงเที่ยวไทยพบกับผมนายชนินทร์ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินสงขลาแต่แรก เดี๋ยวเราจะไปชมว่าถนนคนเดิน เป็นยังไงตามผมมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณถนนคนเดินแล้วนะครับ ไปกับผมได้เลยครับ เฮ้ยถนนคนเดินหายไปไหน
เอ้ว้าวถนนคนเดินก็มีทุกเสาร์อาทิตย์ถ้าอยากอีเล่เนี่ยผมพาไปเล่
ขอถามมีเมืองไหน บนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วย ไม่บอกว่าข้างใน งามหาดสามิลา สุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ
ขายขนมบอกโบราณกับขนมลูกโดนสูตรโบราณค่ะ ก็ขายมาตั้งแต่ถนนคนเดินเริ่มตั้งเลยค่ะ
ก่อนหนูกับแมวไล่กัน
ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ
ทุกวี่ทุกวันมันไล่
มาเล่นตีเปิดหมวกครับ
ขายเสื้อครับ
กัน ทำไม
ก็ดีกว่าไม่ขายนะ ก็ดีกว่าไม่ขายนะ
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
มาจากถนนคนเดินครับถนนคนเดินครับ
ของกินของร้อยของบ่อย่างค่ะ
มองไปในทะเล
ของเก่าครับ
ของฝากครับ
เห็นเรือตังเก
ของกินหายากค่ะ
ก็และห่างไกล
ขายดีมากๆเลยค่ะ
ชวนน้องไปล่อง
มันสุดยอดมากเลยครับ
ออกมาชิวฉันรวยมาก
ผลักหิน คงเคยได้ยิน
ชีมันมา
ก้าวเส้นใช่ไหม
มันยอดมาก
สุขมากมาย
อยากจังอยากมา
สุดยอดมาก
อะไรสวยสุด
สู่ขอ เงินยกให้พ่อพ่อมายก
Amazing ครับ มันเด็ดมากครับ
น่าเดินน่าเที่ยวน่าชมค่ะ
หินไป สงขลา
มือมั่งละบ่าวถนนคนเดินร้อยไม้
สงขลา
ครับก็สนุกมากเลยครับ
ลองมาสงขลากันไห
อันก็ทำคำดิ
อุ้ยเป๊ะเวอร์
ม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม